เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในส่วนของการใช้ ระบบนะคะผ่านทางมือถือกันบ้างนะคะก็ ในส่วนของ Mobile Application นะคะตรงนี้ไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเลยนะคะในเครื่องมือถือขอแค่ ใช้งานผ่านเบราว์เซอร์ที่ทุกท่านถนัดใช้กันอยู่แล้วนะคะในมือถือเท่านั้นเองนะคะก็ เดี๋ยวเปิด เบราว์เซอร์นะคะขึ้นมานะคะ แล้ว ทุกท่านก็พิมพ์เลยค่ะ edoc นะคะ .nu นะคะ .ac.th นะคะแล้วก็กด go นะคะ ก็จะเจอหน้านี้นะคะก็เหมือนกันเลยค่ะเวลาล็อกอินการใช้งานนะคะก็จะใช้ username nu นะคะแล้วก็ password ที่เข้าอินเทอร์เน็ตมหาวิทยาลัยนะคะแล้วท่านก็กด sign in ได้เลย นะคะอันนี้เป็นในส่วนของเวลาเข้าระบบมาก็ลักษณะอันเดียวกันนะคะเวลาเราเข้า เว็บแอปพลิเคชันนะคะก็จะเห็นว่าเวลามีเอกสารใหม่เวลาเข้าล็อกอินมาปุ๊บก็จะเจอเอกสารใหม่นะคะสำหรับที่ มีคนส่งมาหาเรานะคะแต่ถ้า ท่านเกิดเอกสารมันโล่งไม่มีใครส่งมาแล้ว ตัว โฟลเดอร์นะคะอยู่ตรงไหนนะคะให้ท่านกดลูกศรย้อนตรงนี้นะคะ นะคะก็จะเจอโฟลเดอร์ของเราทันทีนะคะโฟลเดอร์ของเราทันทีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกด Home ก่อนนะคะ วิธีการก็เช่นเดียวกันค่ะขอแค่ ทัชอย่างเดียวนะคะไม่ต้องมีอะไรมากก็กดที่เอกสารใหม่ได้เลย นะคะแบบนี้นะคะตัวรายละเอียดเอกสารก็คล้ายๆนะคะตัวเดียวกันเลยฟังก์ชันตัวเดียวกันเลยนะคะก็จะมีขึ้นข้อมูลเอกสารนะคะมีเลขที่เอกสาร นะคะ เพศเอกสารนะคะระดับชั้นความเร็วนะคะ วันที่เอกสารนะคะชื่อเรื่องนะคะจากหน่วยงานอะไรนะคะ เรื่องถัดไปค่ะ ในเรื่องของ คำเกษียณหรือคำสั่งการจากผู้บริหารนะคะก็จะอยู่ในส่วนนี้ค่ะข้อความแนบท้ายและสั่งการนะคะดังเช่นที่ได้อธิบายในเรื่องของเว็บแอปพลิเคชันไปแล้วก็ลักษณะเดียวกันเลยนะคะ คราวนี้วิธีการนะคะ จะลงรับจะทำอย่างไรนะคะ